ครับสินค้าชิ้นต่อมานะครับยังคงอยู่ที่หัวปากกา Apple Pencil แท้แบ่งขายนะครับท่านใดปากกาเขียนไม่ติดอย่าซื้อไปเปลี่ยนนะครับปากกาท่านเสียนะครับ ให้ซื้อด้ามใหม่นะครับท่านใดหัวปากกาสึกเขียนสะดุดซื้อไปเปลี่ยนได้เลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับกดจุด3จุดด้านขวามือนะครับกดแล้วเลือกรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมีลิงก์พาท่านไปยัง Shopee TikTok Lazada Line Shop นะครับถูกใจช่องทางไหนก็สั่งซื้อช่องทางนั้นได้เลยนะครับสำหรับลูกค้า Facebook ดูที่คอมเมนต์แรกนะครับมีลิงก์ให้เหมือนกันนะครับอย่าลืมเก็บโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมต่างๆก่อนสั่งซื้อนะครับจะได้ไม่พลาดสินค้าราคาพิเศษนะครับปกติแล้ว Apple จะขายอย่างหวยแบบนี้เป็นกล่องนะครับ1กล่องมี4ชิ้นนะครับพวกนี้ผลิตจากซิลิโคนอย่างดีนะครับลูกค้าไม่จำเป็นต้องซื้อยกกล่องไปใช้นะครับกว่าที่เราจะใช้หัวสุดท้ายหัวที่4นี่ปาเข้าไปปีที่8หัวพวกนี้จะเสื่อมสภาพไปเยอะมากแล้วนะครับซื้อแบบนี้ไปใช้ดีกว่านะครับได้หัวสดหัวใหม่ไปใช้นะครับ ท่านใดหัวปากกาสึกก็ซื้อไปใช้นะครับหัวปากกาเขียนไม่ติดคือหัวปากกาท่านเสียนะครับอย่าซื้อไปใช้นะครับใช้ไม่หายนะครับขอบพระคุณครับ